อย่างนี้มัน ชอบตกปลากัน
จะเป็นทั้งแรปสีหมด ช่างโปนะครับ ตอนนี้ถ้าถามว่าเด็กรุ่นใหม่ จะมาหัดกันไหมฮะ ไม่ค่อยหัดนะครับแต่เป็นช่างที่มีความต้องการเยอะมากนะครับช่างโป๊สีนะฮะ ตลาดแรงงานต้องการเยอะมาก หัดเท่าไหร่ก็ไม่พอครับช่างโป๊เนี่ย ตลาดแรงงานรออยู่เยอะนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจเรื่องการทำงานนะฮะ ให้ลองดูนะฮะวิธีการทำงานนะครับมีงานแน่นอนนะฮะ ในการฝึก การทำทั้งสีนะเรื่องช่างพื้นทำพื้นโป๊นะครับ เป็นช่างที่ต้องใช้ ทักษะ แล้วฝึกนะครับ แต่ถ้ารับรับประกันว่าถ้าฝึกเป็นแล้วเนี่ยฮะ เรื่องตกงานไม่มีครับ มีงานแน่นอนฮะ ทุกแทบจะทุกอู่นะครับมีความต้องการช่างโป๊ที่มีฝีมือนะฮะ ความต้องการสูงนะครับ ลองดูครับทักษะนะครับ ในการ ป้ายสีนะฮะ สีพื้น สีโป๊นะเพื่อเก็บริ้วรอยนะฮะก่อนที่จะขัด จะทำสี จะต้องขัดจนเนียนนะครับ เป็นการวิธีการเตรียมพื้นผิว ชิ้นงาน โป๊จะบางครับ ช่างที่มีประสบการณ์นะจะโจจะโป๊บาง งานรถเล็กนะครับรถบรรทุกรถเล็กก็คือรถเก๋งรถปิกอัพนะ มีความต้องการเยอะมากนะครับงานรถบรรทุกก็ต้องการ การช่างกลุ่มนี้เยอะนะครับลองดูครับสำหรับคนที่อยากมีอาชีพนะครับลองมาฝึกดู แนะนำเลยนะครับช่างกลุ่มนี้นะครับ <coughs> ไม่ผิดหวังนะครับ ต้องฝึกดู สำหรับคนที่ต้องการ ต้องการงานที่มั่นคงนะครับ อยู่ที่ฝีมือครับอยู่ที่ฝีมือกับความตั้งใจ แนะนำอาชีพนะครับแนะนำ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเฮ้ยเราจะทำอาชีพอะไรลองลองดูนะครับช่าง กลุ่มช่างสีช่างโป๊นะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ รายได้ดีครับ ถ้าคุณมีฝีมือนะวงเล็บถ้าคุณมีฝีมือ ใช้เวลาฝึกไม่นานฮะ ไม่นานไม่นาน อยู่ที่ความเข้าใจฮะ จะเห็นว่ามีอุปกรณ์ต่างๆนะครับของช่างก็มีไม่เยอะครับ ใช้ฝีมือล้วนๆเลย อืมพอโป๊เสร็จนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ในการเตรียมสีพื้นเสร็จเรียบร้อย อ่า เขาจะขัดนะครับขัดขัดน้ำลักษณะนู้นฮะกำลังขัดอยู่ ใช้กระดาษทรายนะขัดขัดพื้นนะครับ อ่าถ้าปล่อยมันแห้งถ้าแห้งแข็งจะขัดยากครับ เขาจะขัดเรียบนะครับ ขัดจนเรียบอันนี้คือเตรียมเสร็จแล้วพร้อมจะลงสีนะครับ พร้อมจะลงสีฟิงหรือทำลวดลายนะครับ สังเกตนะครับ จะโปเรียบ มีแผนกสแครช ขัดอย่างเดียว นี่เขาเรียกขัดน้ำครับ ช่างปอนอุปกรณ์ขัดน้ำมีอะไรมั่ง
เนี่ยกระดาษทรายครับ
กระดาษทราย อะไรอะน้ำน้ำแฟบเหรอ น้ำแฟบอ่า อันนี้ช่างใหญ่นะฮะช่างใหญ่ช่างปอน อาทิตย์ทำสองวันครับ อ่าและอีกช่างนึงครับช่าง เพาะนะฮะ เพาะเปลี่ยนประกอบพวกนี้ครับเป็นอาชีพที่โอ้โหแบบค่าแรง ค่าแรงสูงมากนะครับลองดูนะฮะเด็กรุ่นใหม่นะครับผมแนะนำนะฮะอันนี้เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ รับประกันได้ว่าถ้าคุณมีฝีมือแล้ว ที่ไหนก็ต้องการคุณนะฮะขอให้คุณมีฝีมือนะตั้งใจทำงานซื่อสัตย์ต่องานนะครับซื่อสัตย์ต่อ เอ่อ ผู้ประกอบการนะครับรับการว่า ในชีวิตนี้คุณ มีงานไม่ขาดมือแน่นอนครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ได้ดีเลยนะฮะรายได้โอเคเลย แนะนำอาชีพนะครับ นะครับขอบคุณครับ แผ่นโป๊สีฝาท้ายนะครับ อ่า ต้องค่อยๆทำไป การเก็บสีให้มันมีพื้นผิว ที่เรียบเนียนนะครับ ช่างปอยนะครับช่างปอย อันนี้ลูกศิษย์นะเดี๋ยวไปดูอาจารย์ ดูอาจารย์ ฝาท้ายนั้นใช้เวลาโป๊นานนะครับ เพราะไม่มี อ่าซอก ซอกหลืบเยอะนะครับ ต้องค่อยๆทำไป กินเวลามากครับฝาท้าย เอาแล้วก็จะขัดน้ำนะครับใช้เวลานาน